สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Meridian ครับ ช่องที่เจาะลึกทุกสมรภูมิธุรกิจ วันนี้เราจะมาดำดิ่งสู่เศรษฐกิจไทยยุคใหม่ เอ่อ สนามรบที่ต้องบอกว่าดุเดือดจริง ๆ ทุนจีนกำลังไหลเข้ามามหาศาลเลย ทั้งแบบเปิดเผยแล้วก็แฝงตัวมาด้วย สร้างทั้งโอกาสแล้วก็ความปั่นป่วนครั้งใหญ่
ใช่ค่ะ ภาพรวมตอนนี้คือมันเหมือนสงครามหลายด้านมากๆเลยนะคะ ทั้งศึกอีคอมเมิร์ซที่แบบ โอ้โห แข่งกันดุเดือดมาก แล้วก็มีการไล่ล่าธุรกิจนอมินีที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ยังมีเรื่องอสังหาริมทรัพย์ที่ร้อนแรงไม่แพ้กัน ทุกอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันหมดเลยค่ะ
แล้วประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ คือ นโยบายรัฐบาลนี่แหละครับ ที่ดูเหมือนจะ เอ่อ ไปคนละทางกันเลย
อืม จริงค่ะ ด้านหนึ่งก็คือเร่งกวาดล้างนอมินีแบบเข้มข้นสุดๆ แต่อีกด้านนะคะ กลับเตรียมแก้กฎหมายใหญ่ เพื่อเปิดทางให้ทุนต่างชาติเข้ามาง่ายขึ้นไปอีก มันเหมือนเอ่อความพยายามจะ balance ที่หมิ่นเหม่มากๆค่ะ
ใช่เลยครับ เป็นการเดิมพันที่สูงมากจริง ๆ เอาละครับ ถ้าอยากตามติดสถานการณ์สุดระทึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Meridian กันไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะเจาะลึกกันต่อ มาเริ่มกันที่สมรภูมิแรกเลย e-commerce Temu ครับ เข้ามาแล้วกรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ นี่เอง สินค้าตรงจากจีน ราคาแบบถูกจนไม่น่าเชื่อ ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แถมส่งฟรีอีกต่างหาก
ค่ะ อันนี้กระทบหนักจริง ๆ ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญอย่างคุณภวุฒิพงศ์วิทยาพานุก็ออกมาเตือนเลยนะคะว่า นี่อาจจะเป็นเอ่อสัญญาณอันตราย หรืออาจถึงขั้นเป็นจุดจบของผู้ค้ารายย่อยไทยจำนวนมากเลย ที่สู้ราคาไม่ไหว มันคือสงครามราคาที่แบบโหดมากจริง ๆ
แต่ยักษ์ใหญ่อย่าง Shopee Lazada เขาก็ไม่ยอมง่ายๆนะครับ เห็นว่าออกฟีเจอร์ Choice มาสู้เลย ซื้อตรงจากผู้ขาย กดราคาแข่งกันเต็มที่
ใช่ค่ะ เขาก็พยายามสู้ แต่มันก็ไม่ง่ายนะคะ เพราะโมเดลของ Temu เนี่ย คือมันไม่ใช่แค่เรื่องราคาถูกอย่างเดียว การที่เขาเชื่อมทั้งการตลาด Supply Chain Logistics เข้าด้วยกันแบบเป๊ะๆด้วยเทคโนโลยีเนี่ย มันเป็นอะไรที่คู่แข่งเอ่อเลียนแบบได้ยากมากจริง ๆ
รัฐบาลก็พยายามเข้ามาควบคุมเกมนะครับ ล่าสุดกรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ก็ยกเลิกการยกเว้นแวตสินค้านำเข้าที่ราคาต่ำกว่า พันห้าร้อย บาทแล้ว ก็หวังว่าจะช่วย เอส เอ็ม อี ไทยได้บ้าง ผลก็คือยอดนำเข้าสินค้าเอ่อคุณภาพต่ำที่ส่วนใหญ่มาจากจีนเนี่ยลดลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม ก็ถือว่าช่วยได้ระดับหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันนะคะ TikTok Shop เนี่ยเขาเลือกอีกทางเลย คือไปจับมือกับรัฐบาลเลยค่ะ ตั้งแต่มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ ประกาศว่าจะช่วย เอส เอ็ม อี ไทย เจ็ดพัน ราย อ้างตัวเลขความสำเร็จในอาเซียน ว่าเพิ่มรายได้ให้ เอส เอ็ม อี ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ดูอย่างมาเลเซียสิคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ คนใช้จ่ายบน TikTok Shop ทะลุ หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านริงกิตไปแล้ว
โห ตัวเลขน่าสนใจมาก ดุเดือดจริง ๆ ครับสมรภูมินี้ ใครกำลังเจอผลกระทบ หรือมีข้อมูลวงในอะไรมาคอมเมนต์คุยกันหน่อยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม Meridian กันอีกครั้งด้วยนะครับ ทีนี้มาถึงประเด็นที่ผมว่ามันซับซ้อนขึ้นไปอีก คือสงครามสองแนวรบของรัฐบาลไทย ด้านหนึ่งคือการกวาดล้างนอมินีอย่างหนักหน่วง
ค่ะ ตัวเลขนี่น่าตกใจมากนะคะ แค่ช่วงกันยา สองพันยี่สิบสี่ ถึงมกราคม สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ตรวจสอบไป แปดร้อยยี่สิบ คดี ความเสียหายเขาประเมินว่าสูงถึง หนึ่งจุดสองห้า หมื่นล้านบาท คือเขาตั้งทั้งคณะกรรมการพิเศษ มีศูนย์ร้องเรียน แล้วก็ใช้ Big Data มาวิเคราะห์หาบริษัทที่น่าสงสัยเลยนะคะ
มีเคสใหญ่ ๆ ที่เป็นข่าวอย่างคอนโดหรู สองพัน ล้านที่ระยอง อันนั้นก็ใช้คนไทยบังหน้า แต่เบื้องหลังจริง ๆ คือทุนจีนล้วนๆเลย ตอนนี้เขาก็เพ่งเล็ง สาม กลุ่มธุรกิจหลัก ๆ คือ ท่องเที่ยว อสังหา แล้วก็อีคอมเมิร์ซกับโลจิสติก โดยเฉพาะใน เจ็ด จังหวัดท่องเที่ยวสำคัญๆ
แต่ในขณะเดียวกันเลยนะคะ อีกด้านหนึ่งเนี่ย เมื่อเมษายน สองพันยี่สิบห้า คอรมอกลับมีมติอนุมัติหลักการให้แก้พรบการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าว คือเตรียมจะผ่อนคลายข้อจำกัดเรื่องสัดส่วนผู้ถือหุ้นต่างชาติ ลดขั้นตอนขอใบอนุญาตต่างๆ ลง
อ้าว
ค่ะ เป้าหมายก็คือ เขาบอกว่าอยากจะดึงดูด เอฟ ดี ไอ หรือการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศที่มีคุณภาพสูงเข้ามา แล้วก็อาจจะช่วยลดการพึ่งพานอมินีไปในตัวด้วย
เอ๊ะ มัน มันขัดกันเองหรือเปล่าครับ ไล่จับนอมินีทางหนึ่ง แต่อีกทางก็เหมือนจะเปิดประตูให้ต่างชาติเข้ามาง่ายขึ้น นี่มันเลยเกิดเสียงวิจารณ์สองมุมมองเลย มุมแรกก็มองว่า นี่เรากำลังจะเสียการควบคุมเศรษฐกิจหรือเปล่า เอส เอ็ม อี ไทยจะยิ่งแย่ลงไปอีก เหมือนแบบเปิดบ้านให้เขาเข้ามาง่ายขึ้นไปอีก
อืม ซึ่งก็เป็นความกังวลที่เข้าใจได้นะคะ แต่อีกมุมมองหนึ่งเขาก็แย้งว่า ไม่ใช่ นี่คือการปรับตัวสู่สากลต่างหาก คือการยกระดับ เป็นการคัดกรองเลือกเอาเฉพาะทุนดีๆ ที่มีคุณภาพจริง ๆ เข้ามา อย่างเช่นดีลใหญ่ๆ พวก Data Center จากจีนที่ลงทุนเป็นพันล้านดอลลาร์ แล้วก็อาศัยจังหวะนี้กวาดล้างทุนสีเทาที่แฝงมากับพวกนอมินีทิ้งไปเลย มันคือการใช้ยาแรงเพื่อผ่าตัดเอาเนื้อร้ายออก ไม่ใช่ความอ่อนแอ
โห ฟังดูซับซ้อนเหมือนในหนังเลยนะครับเนี่ย แล้วก็มีอีกสมรภูมิหนึ่งที่ร้อนแรงไม่แพ้กันเลย คือศึกชิงอสังหาริมทรัพย์ ที่มีข้อเสนอให้ขยายสิทธิการเช่าให้ต่างชาติเป็น เก้าสิบเก้า ปี และก็เพิ่มโควต้าถือครองคอนโดมิเนียมเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในบางพื้นที่
ใช่ค่ะ เรื่องนี้พอมีข่าวออกมาก็จุดประเด็นดราม่าขายชาติกลับมาอีกครั้งทันทีเลย ต้องไม่ลืมนะคะว่าเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง รัฐบาลก่อนเคยเสนอคล้ายๆกัน คือให้ต่างชาติซื้อที่ดินได้หนึ่งไร่ ถ้าลงทุน สี่สิบ ล้านบาท ตอนนั้นก็โดนคัดค้านหนักมากจนต้องถอย แล้วพรรคเพื่อไทยเองตอนที่เป็นฝ่ายค้าน ก็ค้านเรื่องนี้แบบสุดตัวเลยนะคะ
จริงด้วยครับ แต่พอมาเป็นรัฐบาลเองกลับผลักดันนโยบายที่คล้ายๆกันออกมาอีก นายกเศรษฐาท่านก็ออกมาย้ำนะครับว่ามันเป็นแค่การเช่าระยะยาว ไม่ใช่การขายขาดกรรมสิทธิ์ แต่เสียงวิจารณ์ในสังคมก็ยังดังอยู่
คือข้อมูลมันก็ชัดเจนนะคะ คนจีนนี่ครองแชมป์ซื้อคอนโดในไทยมา หก ปีซ้อนแล้ว ปี สองพันยี่สิบสาม ปีเดียวเนี่ยซื้อไปเกือบครึ่งหนึ่งของยอดขายต่างชาติทั้งหมดเลยนะคะ ประมาณ หกพันหกร้อยสิบสี่ ยูนิต แล้วไม่ใช่แค่ไทยนะคะ มาเลเซียก็เป็นเป้าหมายอันดับ สี่ ของเศรษฐีจีนที่มองหาบ้านหลังที่ สอง เหมือนกัน
จนคนไทยส่วนใหญ่ เอ่อ เอื้อมไม่ถึงแล้วจริง ๆ นะ สรุปภาพรวมทั้งหมดนะครับ เศรษฐกิจไทยตอนนี้อยู่ในสมรภูมิที่ เอ่อ ซับซ้อนมาก ๆ จริง ๆ ทั้งศึกอีคอมเมิร์ซ เกมไล่ล่าปะทะเปิดรับทุนต่างชาติ และก็นโยบายอสังหาที่ยังหาจุดสมดุลไม่ได้เลย ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันไปหมด
ใช่ค่ะ สิ่งที่เราต้องจับตาดูแบบไม่กระพริบเลยก็คือ ร่างแก้ไขพรบการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวฉบับสุดท้ายจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง แล้วการกวาดล้างโนมินีเนี่ยจะทำจริงจังต่อเนื่อง หรือเป็นแค่ไฟไม่ฟาง แล้วนโยบายอสังหาสำหรับต่างชาติ สุดท้ายจะเดินหน้าต่อหรือว่าจะต้องถอยอีกครั้ง ตัวเลขการลงทุนจาก บี โอ ไอ ในไตรมาสหน้าที่จะถึงนี้ น่าจะเป็นตัวชี้วัดสำคัญเลยค่ะ
การเจาะลึกข้อมูลแบบถึงแก่นแบบนี้ เข้มข้นถูกใจกันไหมครับ ถ้าใช่ กดไลค์ กดติดตาม Meridian กันไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการวิเคราะห์สมรภูมิธุรกิจที่สำคัญสำคัญแบบนี้
มีคำถามสุดท้ายที่จัดสถินไว้ให้คิดกันนะคะ ในสมรภูมิที่ทุนข้ามชาติมันทรงพลังมหาศาลขนาดนี้ ประเทศไทยเราจะลากเส้นแบ่งตรงไหนดี ระหว่างการเปิดรับโอกาสกับการปกป้องผลประโยชน์ของคนในชาติเอง อะไรคือเส้นแบ่งที่แท้จริง ระหว่างโอกาสกับการถูกครอบงำ น่าคิดนะคะ
เป็นคำถามที่น่าคิดจริง ๆ ครับ แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สำหรับเรื่องจริงของอำนาจเงิน และระบบที่ขับเคลื่อนทุกสิ่ง กดติดตาม Meridian.